ศิษย์หลวงพ่อแป๊ะสุดฮือฮา เหล่าคนสมหวังกลับมาบวงสรวง 5 มหาเทพ สุดดีใจได้เลขสุดสวยชัดๆ งวดวันที่ 2 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงบ่ายของวันจันทร์ที่ 25 เมษายน 2565 สำหรับคลิปนี้แนวทางนี้ถือเป็นอีกชุดอีกความหวังที่ลูกศิษย์ลูกหาของเกจิดังหลวงพ่อแป๊ะเขาฮือฮาหนัก เพราะล่าสุดเหล่าคนสมหวังกลับมาบวงสรวง 5 องค์มหาเทพ ไม่พลาดได้เลขสุดสวยชัดๆจัดไปจ้า ก็จากข่าวคราวล่าสุดสดๆร้อนๆ เมื่อประมาณวันที่ 19 เมษายน 2565 ที่ผ่านมา ที่ทางลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อแป๊ะ เกจิดังแห่งวัดสว่างอารมณ์แคแถว จังหวัดนครปฐม เขาคึกคักกันเป็นพิเศษ เพราะได้มีนักธุรกิจร้านอาหารทั้งในและนอกประเทศ เขาได้รวมตัวกันกลับมาเพื่อทำพิธีบวงสรวง 5 องค์มหาเทพทางด้านเงินทองและโชคลาภ ซึ่งได้แก่ท้าวหิรัญพนาสูร ท้าวเวสสุวรรณ พระราหู พระพิราม และพระพิเภก ทั้งนี้เพราะเขาสมหวังดังใจหมายทั้งเรื่องธุรกิจและโชคลาภ แน่นอนค่ะพิธีใหญ่มหามงคลดีๆแบบนี้ ก็ย่อมเนืองแน่นไปด้วยสาธุชนคนที่รักและศรัทธาเป็นจำนวนมาก และแล้วก็มาถึงสิ่งที่พวกเรารอคอยกันแล้วค่ะ เพราะหลังจากที่หลวงพ่อแป๊ะได้ประกอบพิธีเสร็จ เหล่าลูกศิษย์ลูกหาก็ถึงกับยิ้มหวานไปตามๆกัน เพราะเลขปลายประทัดที่จุดถวายในระหว่างพิธี ก็แลเห็นชัดๆ รวยๆ 43338 ชัดๆอีกรอบนะคะ 43338 สาธุค่ะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนชอบคู่ไหนชุดไหนก็จัดกันไป ปังหรือไม่ปังไม่รู้ แต่เหล่าลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อแป๊ะ เขาขอจัดเต็มกันอย่างแน่นอน แต่ว่าไปแล้วถ้าสังเกตดีๆ เลขปลายประทัดชุดนี้ ก็มีคู่เลข 38 และ 43 ที่เรียงตัวตรงกันในแนวดิ่งและแนวนอนทั้ง2ชุด แต่ก็ยังว่าค่ะของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอน เพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดู ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆเฮงๆรับโชคในวันแรงงานกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าปะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ